สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ผมก็จะพามา อ่าวิธีบอกวิธีการนะครับผมในการแก้นี่ครับอ่าในการแก้อ่าที่โปรนะครับผมเขาสร้างความน่ารำคาญให้กับเราใน อ่าวันนี้นะครับผม ถ้าคลิปนี้ออกไปแล้วผมว่าพรุ่งนี้อาจจะหายแล้วหรือยังไม่หายนะครับก็เพื่อนๆก็ลองไปดูกันนะครับ ถ้าถ้าพรุ่งนี้ <laughs> ยังมันยังแบบไม่หายอะไรเงี้ยก็เพื่อนๆก็ลองเนี่ยตอนเนี้ยเพื่อนๆดูคลิปผมเนี่ยเพื่อนๆก็น่าจะอ่าน่าจะช่วยเพื่อนๆได้บ้างนะครับ อย่างแรกนะครับเพื่อนๆมันจะมีโปรที่หาว่าแบบเลเตอร์โทรมาใช่ไหมครับ นี่ครับผมวิธีแก้ครับผม คุณกด home ลงมานะครับคุณกดไปที่ อ่า โซเชียลนะครับ นี่ครับผมกดไปเลือกอันที่สามนะเพื่อนๆแล้วเพื่อนๆก็ search ชื่อของคนคนนั้นนะครับที่เขา ที่ชอบแจ้งเตือนเรามานะครับ ของผมอ่าของผมมันพิมพ์ไปแล้วนะครับมันก็จะไปขึ้นอยู่ใน แบ็คลิสต์นะครับ นี่ครับผม บอกขึ้นไปแล้วมันจะอยู่ในแบ็คลิสต์แบบนี้นะครับ เพื่อนๆก็กดบล็อกเขาไปแบบนี้นะครับ พอพอบล็อกไว้แล้วเนี่ย เขาก็จะโทรมาหาเราอ่าเขาจะโทรมาหาเราไม่ได้แล้วนะครับแต่ว่ามันจะมีอีกคนนึงที่โทรมาหาเราเหมือนกันนะครับเดี๋ยวผมจะบอกวิธีแก้ให้นะครับ คือคุณกดตัว P ครับผมอันนี้เป็นวิธีแก้อีกแบบนะครับคุณกดตัว P นะครับ คุณกดไปที่ Setting ครับผม คุณเลือกไปที่ข้อนี้ครับ Notification นะครับ ก่อน Rockstar Editor นะครับผมอันนี้นะเพื่อนๆดูดีๆนะครับ กดเข้าไปครับคุณเลือกอันล่างสุดนะเพื่อนๆตอนแรกเนี่ยมันจะเป็นประมาณสองนาทีนะครับ เพื่อนๆลองนี่ครับผมปรับให้เป็นหนึ่งชั่วโมงนะครับ มันจะช่วยเพื่อนๆได้นะครับนี่ครับผมผมก็ไม่โดนตามเลยนะครับผมก็ประมาณหนึ่งชั่วโมงอาจจะโทรมานะครับผม แต่ว่าอันนี้คือมากสุดแล้วในเกมที่ที่จะทำได้นะครับ โอเคครับถ้าได้ผลยังไงเพื่อนๆก็ลองเม้นบอกได้นะครับว่ามันได้ผลนะครับหรืออะไรอย่างเงี้ย ก็ขอบคุณมากๆเลยสำหรับคนที่เข้ามาดูนะครับผม ฝากกดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ